สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับเต้ารับไฟฟ้าแบบมีวงจรตัดกระแสไฟรั่วหรือที่นิยมเรียกว่าเต้ารับ GFCI ให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท prowork รีเทล จำกัด ผู้สนับสนุนที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเรา ที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ เต้ารับไฟฟ้าแบบมีวงจรตัดกระแสไฟรั่ว หรือที่เรียกว่าเต้ารับ GFCI นะครับ ก็จะเป็นเต้ารับไฟฟ้าที่มีวงจรในการตรวจจับกระแสไฟฟ้ารั่ว ที่ติดตั้งมาอยู่ในเต้ารับครับ โดยที่ตัวเต้ารับนะครับ ก็จะมีหลอดไฟแสดงสถานะ มีปุ่มเทสเพื่อใช้ในการทดสอบการทำงานของเต้ารับ และมีปุ่มรีเซ็ตครับ เต้ารับ GFCI นะครับ เหมาะสำหรับติดตั้งกับวงจรที่ต้องการเพิ่มความปลอดภัยจากกระแสไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วครับ เช่นเต้ารับเคาน์เตอร์ครัว เต้ารับในห้องน้ำหรือโรงรถเป็นต้นครับ โดยหลักการทำงานนะครับ ภายในเต้ารับก็จะมีอุปกรณ์ตรวจจับกระแส ที่ไหลผ่านสายลายและเปรียบเทียบกับสายนิวทรัล หากมีค่ากระแสไฟฟ้าของทั้งสองสายนั้นแตกต่างกันเกิน ห้าถึงสามสิบ มิลลิแอมป์ตัวเต้ารับนะครับ ก็จะตัดวงจรภายใน ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาทีครับ เต้ารับ GFCI นะครับ ไม่สามารถตัดวงจรเมื่อเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน หรือไฟฟ้าลัดวงจรได้ ดังนั้นนะครับ จึงต้องติดตั้งคู่กับเซอร์กิตเบรกเกอร์ครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตรูปร่างหน้าตาของเต้ารับ GFCI กับเต้ารับไฟฟ้าธรรมดานะครับ ด้านหน้าของเต้ารับก็จะแตกต่างกันครับ เต้ารับ GFCI นะครับ ที่ตัวอุปกรณ์จะมีความหนามากกว่าเต้ารับไฟฟ้าแบบทั่วไปนะครับ ดังนั้นทางผู้ผลิตนะครับ จึงให้ฝาเสริมมาเพื่อติดตั้งเต้ารับเข้ากับบล็อกทั่วไปได้ครับ ที่ตัวเต้ารับนะครับ ก็จะมีขั้ว L ใช้สำหรับต่อสายลาย ขั้ว N สำหรับต่อสายนิวทรัล และขั้ว G สำหรับต่อสายกราวด์ครับ ในการติดตั้งเต้ารับนะครับ เราก็จะเดินสายลาย สายนิวทรัล และสายกราวด์มายังตำแหน่งของบล็อกไฟครับ ที่เต้ารับ GFCI นะครับเราก็จะต่อสายเข้ากับอุปกรณ์เหมือนเต้ารับไฟฟ้าทั่วไปครับ โดยสายลายนะครับก็จะต่อสายเข้าที่ขั้ว L และขันน็อตให้แน่นครับ และต่อสายนิวทรัลนะครับเข้าที่ขั้ว N แล้วขันน็อตให้แน่นครับ และต่อสายกราวเข้าที่ขั้ว G แล้วขันน็อตให้แน่นครับ เมื่อติดตั้งเต้ารับ GFCI เข้ากับบ็อกซ์และทำการจ่ายไฟเข้ามาที่เต้ารับนะครับ การตรวจสอบการทำงานนะครับ โดยการกดปุ่ม Reset เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีหลอดไฟติดขึ้นมาครับ และถ้ากดปุ่ม Test นะครับ เพื่อจำลองการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว เต้ารับจะต้องตัดวงจรครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Reset อีกครั้ง และใช้งานเต้ารับได้ตามปกติครับ ลองทดสอบการจำลองกระแสไฟฟ้ารั่วโดยใช้เครื่อง test นะครับ โดยที่ต้นทางของวงจรนี้นะครับ ผมใช้ Safety Breaker ธรรมดา ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการตัดวงจรเมื่อเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และไฟฟ้าลัดวงจรครับ เมื่อลองกดปุ่ม Test อาร์ ซี ดี ที่เครื่อง Test นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเต้ารับ GFCI ก็จะตัดวงจรทันทีครับ ลองทดสอบการจำลองกระแสไฟฟ้ารั่วโดยใช้เครื่อง test กับเต้ารับไฟฟ้าธรรมดานะครับ และที่ต้นทางของวงจรนี้ก็ยังใช้ Safety Breaker ธรรมดาเช่นกันครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อจำลองกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับ หากที่ต้นทางของเพื่อนๆใช้เบรกเกอร์ธรรมดา ที่ไม่มีคุณสมบัติในการตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว ก็จะไม่มีอุปกรณ์ใดครับที่จะตัดวงจรไฟฟ้านี้ออก เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วที่เต้ารับครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท prowork รีเทล จำกัด ที่ร่วมสนับสนุนเนื้อหาในคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง prowork นะครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ prowork รู้จริงเรื่องไฟฟ้า
หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.